สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนทอดีตแอร์สายการบินเอมิเรตส์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แพรนะคะอดีตแอร์สายการบินเอมิเรตเช่นเดียวกันค่ะ พี่ๆทุกคนนะคะ เคยสงสัยกันหรือเปล่า หรือว่ากังวลกันหรือเปล่านะคะ ว่าเวลาที่เราอะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจีบแอร์คนนี้แต่ว่าเราจะเข้าหาแอร์คนนั้นอะยังไงดี
อืม ใช่ หรือว่าอยู่บนเครื่องแล้วจะไปขอเบอร์เขายังไง
อืม
หรือเดินเข้าไปยังไงไม่ให้เขาเดินหนีแหละ
ใช่ เออ แล้วทีเนี้ยการจีบแอร์ที่แบบบินใน domestic กับแอร์แบบ international อย่างเงี้ย มันจีบต่างกันหรือเปล่าเออ
อืม หรือถ้าจีบติดแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันอยู่ยาวนานหรือว่า long distance relationship เนี่ยมันยากแค่ไหน
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดพี่ๆนะคะ มาในงานที่เราจะจัดกันครั้งนี้เนี่ยรับรองว่าได้ทราบวิธี
อืม
how to จีบแอร์เพียบอย่างแน่นอน เพราะว่าภายในงานเนี่ยมีให้ทำ role play ด้วยรู้กันไปเลย
ใช่ เราก็จะได้ลองของจริงด้วยค่ะว่าวิธีไหนที่จะ
เออ
work และวิธีไหนที่จะไม่ work
ใช่ค่ะ เพียงแค่พี่ๆนะคะ อย่าลืมมาในงานนี้ค่ะ
How to จีบแอร์ค่ะ ที่จะจัดขึ้นที่ Clazy Cafe นะคะ บี ที เอส สนามเป้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
ค่ะ หวังว่าจะเจอพี่ๆทุกคนเยอะๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่แพรแล้วก็พี่แนทเท่านั้นนะ ยังมีแอร์สาวๆสวยๆอีกเพียบเลยค่ะในงานนี้นะ
แล้วเจอกันนะคะ
ค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย